คลิปนี้ต้องฟังถ้าคุณยังไม่รู้จักไลเคนหมอหมอก หมอยาทะลุมิติ ไลเคนคือสารอินทรีย์เชิงซ้อนที่ประกอบไปด้วยสาหร่ายและเชื้อราร่วมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สามารถที่จะเจริญเติบโตบนส่วนต่างๆของพืช ได้เช่นเดียวกันกับสาหร่าย มีทั้งชนิดที่เป็นปรสิตและไม่เป็นปรสิต โดยปกติแล้วไลเคนจะได้สารอาหารจากพืชที่ตายแล้ว และจากอากาศ ไลเคนจะไม่เป็นอันตรายโดยตรงต่อพืช ประโยชน์ของไลเคนนั้นมีมากมาย หลาย ๆ ประเทศนำไปทำเป็นยา หรือแม้กระทั่งประเทศจีน ก็นำไลเคนเข้าไปเป็นส่วนผสมของการปรุงยารักษาโรค นอกจากนั้นไลเคนยังใช้เป็นอาหาร โดยนำมาทำซุปนำมาบดกับขนมปัง เพื่อให้ขนมปังยังคงความกรอบได้นานแสนนาน ไลเคนยังเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญ เช่น เป็นอาหารของกวางเรนเดียร์ สามารถที่จะนำมาทำเป็นยาต้านเชื้อแบคทีเรีย และรักษาโรคมะเร็ง ใช้เป็นส่วนผสมหนึ่งของน้ำหอมทำให้น้ำหอมมีกลิ่นติดทนนาน สามารถที่จะใช้บอกอายุของหินและโบราณวัตถุ นักธรณีวิทยาใช้ไลเคนเป็นตัววัดค่าความโบราณของวัตถุ เช่น หินที่สัมผัสอากาศจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ไลเคนสามารถที่จะนำมาทำเป็นสีย้อม ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ชาวอินเดียแดงนำมาย้อมขนสัตว์ นอกเหนือจากนั้นไลเคนยังสามารถที่จะนำมาเป็นยาเบื่อสุนัขจิ้งจอก โทษของไลเคนแทบจะไม่ค้นพบ แต่ไลเคนยังเป็นแหล่งสะสมของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกอย่างเช่น หอยทาก หรือแม้กระทั่งปรสิตอื่น ๆ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ